เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลยเสียเล็กใช้ครับสวย สีสันเงาฉ่ำเครื่องดีเกียร์ดีครับช่วงล่างแน่นเล่มเอกสารชุดโอนครบ รถขับใช้งานได้เลยนะครับปี02ครับเจ้าของดูแลดีพร้อมใช้กันได้อีกยาว ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ด้วย ปี02ครับราคาเปิดมาที่ 69,000 บาท เล่มครบ เครื่อง 1.7 เกียร์ออโต้ไม่เคยแก๊สครับน้ำมันล้วนเครื่องสดๆ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน เบาะสวยไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ แอร์เย็น มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสด้วยนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆคันหน้าบางๆ รอยปั๊มรอยพับจากโรงงานอยู่ครบ ช่วงล่างแน่นเลี้ยวไม่ดัง พิกัดดูรถอยู่ขอนแก่นครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ